ช่วงเวลาที่อบอุ่นหัวใจสุดๆ ของวงการบันเทิงไทย เมื่อคู่รักขวัญใจแฟนๆ อย่างนุ่น รมิดาและหลุยส์ สก๊อต จัดงานปาร์ตี้เฉลยเพศลูกอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และเสียงหัวเราะจากครอบครัวและเพื่อนสนิทที่มาร่วมลุ้นกันแบบอบอุ่น หลังจากทั้งคู่รอคอยเบบี๋ตัวน้อยมานานหลายปี วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษสุดในชีวิต เพราะผลเฉลยออกมาแล้วว่าลูกคนแรกของนุ่นและหลุยส์เป็นลูกสาว ทันทีที่ทราบผล ทั้งคู่ถึงกับโผเข้ากอดกันด้วยความตื้นตัน น้ำตาซึมกลางเสียงปรบมือและเสียงเฮของทุกคนในงาน โดยหลุยส์ได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดอบอุ่นนี้ผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า ตามนั้น #babygirl @noonrami แฟนๆ และเพื่อนพ้องในวงการต่างร่วมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลาม เพราะรู้ดีว่าทั้งคู่เฝ้ารอวันนี้มานานแค่ไหน หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ลูกสาวต้องน่ารักเหมือนแม่แน่ๆ และคุณพ่อเตรียมหวงได้เลย เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีที่เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่นและน้ำตาแห่งความดีใจจริงๆ ทีมข่าวขอร่วมแสดงความยินดีกับนุ่น รมิดา และหลุยส์ สก๊อต ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ